สวัสดีครับเฮ้อเฮ้อเฮ้อแฟนๆตีลังกายิงทุกท่านครับผมมาอีกแล้วกับจอร์ดโอเวอร์เฮดนะครับคนเดิมที่ท่านรอคอยนะครับวันนี้นะครับมีเรื่องสุดยอดนักเตะที่มี IQ โหดๆมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเดียวนะฮะมันไม่ได้ยั่งยืนยงนะฮะเมื่อคุณแก่ตัวขึ้นนะครับก็ต้องจบอาชีพนี้ลงจึงทำให้มีนักเตะบางกลุ่มนะครับพวกเขาเองรักในการเรียนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับคว้าปริญญาโทมาประดับตู้ที่บ้านเพื่อต่อยอดอาชีพของตัวเองนะครับหลังจากไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพอีกต่อไปนะครับทั้งหมดนี้ครับคือยอดนักเตะที่ไม่ได้มีดีแค่การเล่นบอลนะครับแต่มีมันสมองอันชาญฉลาดกู๊ดแมนอีกด้วยครับท่านผู้ชม เอาล่ะครับพี่น้องครับมาดูที่คนแรกกันเลยนะครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาครับพี่น้องครับ อดีตนายทวารมือฉมังของสโมสรอาเจกนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาคือหนึ่งในตำนานผู้รักษาประตูที่ไร้ข้อโต้แย้งครับพี่น้องครับเพราะหลังจากที่เขา retire แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป๋ไปพักหนึ่งเลยทีเดียวครับกับการหานายทวารมาแทนนะครับก่อนที่จะมาจบลงที่ดาวิดเดเคอานอกจากเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับจะเป็นยอดผู้รักษาประตูแล้วนะครับเขายังเป็นผู้จบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาการจัดการกีฬาอีกด้วยครับซึ่งปัจจุบันนะฮะถึงแม้ว่าบทบาทการเป็นนักฟุตบอลของเขานะครับจะจบลงเขาก็ได้เริ่มบทบาทใหม่ด้วยการเป็นผู้อำนวยการตลาดของสโมสรอาเจกนั่นเองครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับมาที่คนต่อไปกันเลยครับกับจอโจคิเอรินีครับ จอโจคิเอรินีครับคือสัตว์ประหลาดแห่งปราการหลังในโลกฟุตบอลท่านหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนอกจากบทบาทหน้าที่ของการเป็นยอดกองหลังแห่งโลกฟุตบอลแล้วนะครับเขายังจบปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยตูรินครับนอกจากการเป็นส่วนช่วยสำคัญให้กับยูเวนตุสคว้าแชมป์ซีเรียอากว่า7สมัยครับเขาก็ยังใช้ความรู้จากการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนช่วยการจัดการเรื่องธุรกิจกับบอร์ดบริหารของยูเวนตุสอีกด้วยครับท่านผู้ชมโอ้ยโคตรเก่งเลยเนาะแล้วก็มาต่อกันที่ควนมาต้าครับ ดีกรีมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนครับรวมไปถึงอยู่ในชุดที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับเรื่องฝีเท้าของมาต้านะครับคงไม่มีใครสงสัยในฝีเท้าของเขาอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าผลงานในปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดูไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรนักนะครับแต่เขานะครับก็ยังคงเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่อันตรายกับคู่แข่งอยู่เสมอนั่นเองครับแข้งแดนกระทิงวัย30 ปีรายนี้นะครับจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยกามิโรโคเซเซราณกรุงมาดริดด้วยกัน2สาขาคือวิทยาศาสตร์การกีฬาและการตลาดครับ เอาละครับล่วงเลยมาถึงคนสุดท้ายแล้วครับกับแวนซองกอมปานีครับแวนซองกอมปานีนะครับดีกรีกัปตันทีมชาติเบลเยียมเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งปราการหลังที่สุดยอดหนึ่งในวงการฟุตบอลนะฮะนอกจากความสุดยอดในเรื่องฟุตบอลแล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้เขาได้ดีก็คือการเรียนนั่นเองครับท่านผู้ชมกอมปานีนะครับจบการศึกษาระดับปริญญาโทนะครับสาขาบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์นะครับเมื่อปลายปี 2017 นะครับ
ผมรู้สึกมาตลอดว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แม่ของผมพยายามสอนผมมาตั้งแต่เด็ก ผมสนใจในเรื่องของธุรกิจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนั่นแหละ และก็สาขา MBS ก็ครอบคลุมถึงเรื่องนี้ไปด้วยเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งฉลาดอย่างนี้มีใครจะไม่เอาบ้างล่ะใช่ไหมครับเอาละวันนี้หมดเวลาของจอร์จโอเวอร์เฮดเพียงเท่านี้ละแค่นี้นะครับสวัสดี bye bye รักนะจ๊ะทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วย